ไปโทรหาแม่ฝ้ายดูแม่ฝ้ายมาหรือยัง ยังมาหรือยังโอ้ไม่มาวันนี้ไม่มา
อืม อืม มาแล้วมาละมาละอีกแล้ว เนอะ มามาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่บาทนี้ฮะ จัมโบ้จัมโบ้บาทนี้ ไอ้น้องเอ้ยปลาจัมโบ้มาละ
กินนั่น อาหารคักคักๆก่อน
อืมมันหุ้มกินเนาะ อยู่เลยอาหารเฮือแล้วเลย บ่ได้มาหรอ มีแต่เที่ยวมาเยี่ยมเอาใจนี่บ่คำเนาะ เออบางนี่แห้งคัก แต่ครบข้อ
ตัวใหญ่มันเลยคือหลายเนาะ
อืม ตัวมันใหญ่แล้วรอบนี้ไอ้น้องเอ้ยใหญ่เราได้ปลาบาดนี้ฮะอันปลาเข่งน้อยรอบก่อนนั่นฮะบ่ได้คือรอบก่อนได้เที่ยนี้ฮะ ได้ปีงได้จ้ามแล้วบาดนี้ มาอีกแล้วฮ้อย มันตัวอ้วนมันเลิกคักเนาะบาดนี้เนาะ ระวังสิบวังสาวตัวเขาได้ฮอดสาวตัวนี่กะได้กาแล้วแต่ละบาทอย่างเงี้ยอืม
บ่ค่อยมาดอก
โอ้เสื้อสุดแล้วใครก็ยัง
ยังมาหรือยัง
นั่นโอ้ยบางนี้แห้งคักบางนี้ฮะ
ห่วยหั่น บ่ได้กินฮอดข้าวหมดมื้อ
อืม
บ่เป็นตาปลามายังบ่ถือ
เออ ปลามาพยันเสียจังหวะ
มันเป็นปลาขาวเนาะมันบ่ได้
อื ม
โอ้ ปลาซอ
โอ้บางนี้แห้งหลายว้า บางนี้แห้งหลายบางนี้แห้งหลาย เป็นโค้งเลยบางนี้ฮะ อ่า อืมบ่ปาดเลยบางนี้ อืม